เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเปิดใช้งาน Hyper-V นะครับบน Windows 11 Pro เวอร์ชันที่ใช้งานนะครับเป็น 22H2 นะครับเรามาดูวิธีการเปิดใช้งาน Hyper-V กันเลยนะครับ ให้เรานั้นนะครับวิธี Start นะครับ ให้เราไปที่เมนู Control Panel วิธีไปที่ Control Panel นะครับ ให้กดที่ช่องค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ CON ได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นเมนูที่เป็น Control Panel ขึ้นมานะครับ เรากดเข้าไปได้เลยนะครับเมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกที่โปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเลือกที่ Program and Feature เสร็จแล้วนะครับ เรามาตรงนี้นะครับ Turn Windows Feature on or off นะครับเราก็เลื่อนหา Hyper-V ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ให้มันปิดติ๊กถูกให้หมดนะครับแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราทำการติ๊กถูกหมดแล้วนะครับ เราก็เพียงแค่กดโอเคนะครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบก็จะทำการติดตั้งนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็เพียงแค่กด Restart ได้เลยนะครับ เมื่อคอมพิวเตอร์ของเรานั้นนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะนำเมนูที่เป็น Hyper-V นะครับ มาไว้ใช้งานนะครับวิธีนำ Hyper-V มาใช้งานนะครับ เราก็ไปที่ Search นะครับ แล้วก็พิมพ์ Hyper-V นะครับ หรือว่าจะพิมพ์เพียงแค่ HY แบบนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเจอหน้าต่างที่เป็น Hyper-V ขึ้นมา หรือว่าเมนู Hyper-V นะครับ เราจะเลือกที่ Hyper-V Manager นะครับ หากเพื่อนๆบางท่านนะครับที่อยากใช้เมนูที่เป็น Quick Create ก็ได้นะครับแต่สำหรับผมแล้วนะครับ ผมจะเลือกเป็นที่เป็น Manager นะครับกดลูกศรนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการปักหมุดในหัวข้อที่เป็นStart Menu แล้วก็ในหัวข้อที่เป็น Taskbar นะครับผมจะทำการปักหมุดทั้ง2อันเลยนะครับ สังเกตเมื่อเราทำการปักหมุดแล้วนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาในที่เป็น Taskbar นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในเมนูกันนะครับก็เด้งขึ้นมาที่เมนูแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดใช้งานดูกันนะครับคลิปนี้นะครับ Hyper-V ที่อยู่บน Windows 11 ก็ถูกติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปติดตั้ง Hyper-V บน Windows 11 Pro เวอร์ชัน 22H2 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับผมเติ๊กกี้วันนี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ